ครับ เดี๋ยวมาซ่อม หลอดไฟนะครับ เขาเขียนไว้นะตามยี่ห้อนี้เลยนะเพื่อนนะ อย่างนี้เลยนะเพื่อนครับ นะครับโคมกันฝน LED ครับสามสิบหกบาทนะแสดงว่า เอาไว้ภายนอกอาคารได้นะครับ สเปคเขานะครับ นะสามสิบหกวัตต์นะครับ อุปกรณ์ครบครันเลยครับ เพื่อนครับ สั่งมานะครับ ประเด็นคือมันไม่ติดเนี่ยเพื่อนๆครับ นะครับ ใหม่ๆแกะกล่องนะครับยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับยาวนะ <laughs> แต่ไม่ติดเนาะ มาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะต่อไฟก่อนนะครับ ต่อไฟแล้วเสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่ครับผมก็ ใส่สายไปลักษณะนี้แล้วกันเพื่อนครับก็จะเสียบไฟเลยนะเพื่อนครับ มา เสียบไฟเลยครับเบื้องต้นมันจะต้องติดนะครับหนึ่งสองสาม นี่กันเพื่อนครับ ไม่ติดเลย นะครับนี่ไฟบ้านวิ่งแล้วนะเพื่อนครับ ไฟบ้านวิ่งแล้วนะหรือว่าเป็นปัญหาที่สายผม เช็คหน่อย เอ๊แต่สายผมก็ เอาไว้โรงงานอยู่นะ ครับ สายผ่าน แสดงว่าเป็นที่หลอดไฟชัวร์นะครับ เอาละครับเพื่อนครับ เบื้องต้นมันจะมี น็อตอยู่หนึ่งสองสามสี่นะครับสงสัยจะถอดตรงช่วงนี้นะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเล็กหลอดไฟใหญ่ครับเพื่อนครับ มันจะมีชุด driver อยู่นะครับ เอามาดูกันกันเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ แกะน็อตออกมานะครับเจอชุด driver นะครับเห็นไหมครับ <laughs> โอ้โหแกะออกมาก็เจออย่างนี้เลยนะเพื่อนนะ นี่ครับ ของเพิ่งสั่งมานะผมก็ว่าทำไมโอ้โหแล้วมัน จะยุ่งยากเลยเนี่ยเพราะว่าติดกาวไว้แล้วเนี่ย เออ ปัญหาเกิดอะไรครับเนี่ย เห็นไหมครับ แค่สายหลุดนะครับ มันก็เป็น ด้วยประการฉะนี้นั้นเพื่อนนะ ก็มาดูชุด driver เขาค่อนข้างที่จะดีเลยนะเพื่อนนะทำได้โอเคเลยนะ เห็นไหมครับ ผ่านจุดไดโอดมีตัวกรองกระแสไฟ ทำได้ดีทีเดียวครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้เป็นสินค้ามอกนะครับ นะครับ สามสิบหกวัตต์นะครับน่าจะมี LED สองแถวนะครับ ทีนี้มัน ติดกาวนะครับจะแกะยังไงแบบไหนนั่นเพื่อนนะก็ต้องใช้คัตเตอร์แล้วนำทางนะครับ เพราะว่าเขา เป็นแบบกันน้ำนั่นเพื่อนนะนะครับ ซื้อของใหม่มายังต้องมานั่งซ่อมนั่นเพื่อนนะนะครับเห็นไหมครับมันเป็นคราบกาวนะครับ เนี่ยติดกาวแข็งเลยครับ ย้ำกาวมาถึงนี่เลยนะเพื่อนนะ นี่ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นะครับ ยังไงก็ต้องแกะออกแล้วครับ ไม่งั้นก็เชื่อมชุดสายเข้าไปไม่ได้ครับ สาย โอ้แต่ใช้ตะกั่ว ในไงครับเพื่อน ทำ body ซะใหญ่เลยนะเพื่อนดูนะครับ ทำ body ซะใหญ่แต่ว่า ข้างในนะครับ ข้างในเขาก็เป็น หลอด LED เส้นเดียวนะเพื่อนครับไม่ได้ใหญ่ อย่างเจ้า ไม่ได้ใหญ่ตาม body ครับพูดง่ายๆนะครับ เอาละครับทีนี้ผมก็จะ มาต่อ สายไฟเข้าไป ดูก่อนนะครับเพื่อนครับว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องมาไล่ ซ่อมชุด driver ใหม่นะครับ เพราะว่าตอนที่เราลองเราก็ไม่รู้นะเพราะเราซื้อของใหม่มานะมันก็ไม่คิดว่าจะ ต้องเจอปัญหาแบบนี้นะเพื่อนนะสำหรับ จะส่งเคลมก็คงจะไม่ไหวนะเพื่อน นี่แหละครับบางที เทคโนโลยีมันก็ สั่งออนไลน์ไม่ได้นะบางทีบางอย่างนะครับ ล่าสุดนี้สั่ง เขาเรียกว่าอะไรสั่งอะไร กระเป๋ามานะเพื่อนนะโอ้โหได้ไหมรีวิวกับ ของที่มานี่มัน ช่างแตกต่างกันเหลือเกินครับ เอาละครับถ้าเกิดเชื่อมแล้วมันติดเลยก็ถือว่าจบเคสง่ายๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะ เพราะว่าช่องของผมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนเพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรทั้งนั้นนะครับ อุปกรณ์แบบไหนยังไงนะครับ ได้มาก็มาซ่อมกันเลย เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนว่าเขา มัน บวกลบมันถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยท่านเพื่อนนะ เพราะนี่เป็น งานมอกก็จริงครับแต่เป็นงานจีนนะครับเพื่อนครับ เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตะกั่วที่เขามากับเครื่องนี้เป็นตะกั่วที่แบบ แข็งครับ แข็งแต่กรอบนะครับ แข็งแต่เปราะนะครับ ตะกั่วที่ผมใช้นี่ นิ่มแต่ว่าเจอความร้อนแล้วก็ จะหลอมเร็วกว่านะครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ เบื้องต้นไม่น่าจะมีอะไรเนาะผมว่านะ เนี่ย หลอดไฟยาวๆแบบนี้นะครับ แตะไว้หน่อยหนึ่ง แตะไว้หน่อยหนึ่งนั่นเพื่อนนะเรามาต่อไฟลองดูเลยครับว่ามัน จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันไม่ติดนะครับก็เบื้องต้นก็ต้องเช็คที่ตัว ชุด driver ตัวนี้นะครับพอเราเช็คชุด driver ว่าไฟมันออกแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องไป ไล่ในเรื่องของหลอดนะเพื่อนครับ การเปลี่ยนหลอด ของ หลอดไฟ LED ก็ มีหลากหลายนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนนะผมก็ทำไว้ในช่องเยอะพอสมควรนะเพื่อนก็กลับเข้าไปดูได้นะครับ นี่ครับ เอาละครับก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนระวังนิดนึงนะครับเพราะเป็นไฟบ้านนะ แสงน่าจะ น่าจะมองเห็นนะผมมันยาวนะผมก็เลย ให้เห็นแค่ในส่วนที่สำคัญนะส่วนที่ซ่อมนะครับ ดูนะครับว่าไฟอย่าให้โดนกันนะครับเพราะเป็นไฟบ้านนะครับหนึ่งสองสาม ยังไม่ติดนะครับเพื่อนครับ นะครับเสียบแล้วยังไม่ติดนะครับ นี่นะครับ นึกว่าจะง่ายๆไม่ง่ายซะแล้วครับเพื่อนครับ นี่ครับ แม่นึกว่าจะง่ายๆงานเข้านะเนี่ย ผมคิดว่าตอนเสียบน่าจะสายน่าจะไปโดน ในส่วนของตัว ชุด driver แล้วล่ะครับ นี่ครับเพื่อนครับ เห็นไหม แม่นะครับเอาละครับกรณีแบบนี้นะครับ ก็เขาใช้สายที่มัน แทบจะเพื่อนๆมองที่โทรศัพท์ก็จะอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับสายนี้เป็นสีขาวนะครับสายนี้เป็นออก สีเทานะครับเป็นขาวๆเทาๆนะครับ ก็จะ mark สายไว้นิดนึงนะครับ mark สายไว้นิดนึงครับเพราะว่าชุด driver มันเป็น ขั้วลบนะครับเพื่อนครับ มันเป็นไฟ ดี ซี นะครับเพื่อนครับนี่ครับ ผมก็จะทำไว้ลักษณะนี้แดงฝั่งนี้นะ เรายังไม่รู้อันไหนบวกลบหรอกครับแต่ mark ไว้ก่อนครับทีนี้เราก็จะเอาชุด driver ออกมาครับเพื่อนครับ เป็นลักษณะนี้นะเพื่อนครับ ผมคิดว่าหลอดไฟไม่น่าขาดครับ นะครับมองเข้าไปเพื่อนมองเข้าไปนะครับ อ่านี่ครับ ไม่น่าขาดครับไม่มีดำนะ จากที่มองด้วยสายตาน่าจะเป็นที่ สายไปโดนชุด driver แล้วนะครับ มาไล่กันนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นมีวงจรตัวหนึ่งที่เขา ทำ safety ไว้อยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นที่ตัวไหนนะ นี่ครับอย่าเพิ่งเอามือไปสัมผัสเลยนะครับเพื่อนครับตอนนี้ ค่า C เขายังเก็บ ประจุอยู่ครับ อันนี้กันเพื่อนครับผมว่าน่าจะเกิดจาก การขนส่งแล้วครับเพราะว่าเพื่อนดูนะครับ ชุดตัวหม้อแปลงนี้บิดเบี้ยวนะครับ นี่ครับ หม้อแปลงตัวนี้นะครับน่าจะเกิดจาก แรงกระแทกพอสมควรนะครับ อ่ะมาดูฟิวส์ขาดไหมนะครับ ช็อตอย่างนี้ต้องมีฟิวส์ขาดแล้วครับนี่ฮะเห็นไหมว่าชุด driver ตัวนี้มันดีที่ผมบอกนะครับนี่มีของฟิวส์นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะคว่ำหน้าลงมาดู ลายปริ้นนะครับ ไฟวิ่งเข้าสองเส้นนี้นะเพื่อนครับ อีกเส้นหนึ่งวิ่งมาผ่านฝั่งนี้เลยนะเพื่อนครับ ผ่านฝั่งนี้ผ่านไปไหนคว่ำมาดูครับ อ่า เส้นสีน้ำเงินนะครับ วิ่งมาตรงนี้นะครับ ผ่านตัวชุดของ อ่าวาริสเตอร์แล้วก็มาตัวที่อ่าตัวค่า C นะครับ ก่อนที่จะวิ่งไปที่ชุด หม้อแปลงนะครับ แล้วก็มาที่ชุด ของไดโอด bridge นะครับ นี่คือ ลายของสายไฟเส้นสีน้ำเงินนะครับ มาดูสายไฟเส้นสี น้ำตาลนะครับ วิ่งมาตรงจุดนี้นะครับเพื่อนครับ แล้วก็คร่อมมาตัวนี้คร่อมตัวนี้คือคร่อมตัวนี้ครับ ตัวฟิวส์ตัวนี้ครับ ฟิวส์ตัวนี้จะถูกกำหนดค่ามาแล้วนะครับว่า ค่าไฟเกินเท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้นนะถึงจะตัดนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ สมมุติว่าฟิวส์มันมันผ่านนะครับ เพื่อนก็จะวิ่งมาตรงจุดนี้ จุดนี้จะเป็นตัวคร่อมระหว่างวาริสเตอร์นะครับ ตัวนี้ครับวาริสเตอร์ก็จะคร่อม อ่าวาริสเตอร์คือจะคร่อม L กับ R นะครับเอ้ย L กับ N นะครับ ของสายไฟเลยนะครับ ค่า C ตัว ซี เอ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อ่ะตัวนี้คร่อมอะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นชุดหม้อแปลงนะครับ อ่าใช่ครับผ่านชุดหม้อแปลงนะครับ วิ่งมาถึง ตัวชุดไดโอด bridge นะครับ ชุดไดโอด bridge ก็จะมี เป็นแง่งๆลงมาเนี่ยเพื่อนนะ ตัวหัวบากๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับ แล้วก็ เอ ซี สองฝั่งนะครับ แล้วก็เป็นขั้วลบนะครับ สิ่งที่น่าจะเสีย นะครับ สิ่งที่น่าจะเสียก็น่าจะเป็นตัว ตัวกล่องฟิวส์นี่แหละครับ ถ้าเกิดสาย เพราะเมื่อกี้สายตัวนี้มันหลุดเข้ามาข้างในครับเพื่อนครับ อ่ะขั้วบวกสิ ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ไม่รู้มันจิ้มโดนตรงไหนนะเพื่อนครับ <coughs> ก็ไปเสียบไฟไงว่าเราใครจะรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นของใหม่ไง ของใหม่ก็เสียบไฟเลยแล้วครับ ทีนี้มันอาจจะโดนช่วยได้เท่าหนึ่งแล้วอาจจะคิดว่า บอร์ดใหม่แล้วมาโดนก็น่าจะเป็นแค่ฟิวส์ตัดนะครับ ไม่ได้เกิดจากอายุการใช้งานหรือว่า มีอะไรทำให้มันเกิดการช็อตนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แถวทั้งแถวเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเสีย ก็มีแค่ฟิวส์นะครับ แล้วก็ มีตัวชุดไดโอดนะครับ ฉะนั้นเราจะวัดฟิวส์กับตัวไดโอดนะครับ สองตัวนี้ไม่เสียรูปนะครับ นี่ครับ การเช็ค driver ของ หลอดไฟหรือว่าไม่ว่าจะเป็นภาคจ่ายไฟอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ถือว่าทำทำดีนะครับ มีชุดกรองกระแส มีตัวตัดนะครับ อ้าว มาดู วัด สูงมากไป เมื่อกี้ตกเฟรมหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนนะ ตกเฟรมขออภัยนะครับเพื่อนครับเพื่อนดูที่ผม อธิบายแล้วกันเนาะวัดจากจุดนี้ มาจุดสุดท้ายเลยจุดสุดท้ายคือจุดนี้ จุดนี้อาจจะวัดตัวนี้ก็ได้ครับนี่ครับ วัดแล้วฟิวขาดถูกต้องไหมครับแสดงว่าตัวต่อไปไม่ต้องพูดถึงนะครับ อ่า วัดเส้นนี้ มาถึงหม้อแปลงผ่าน อ่าผ่านมาถึงตัว เอ ซี อ่าไดโอด ขาลบนะครับ เอ ซี เอ ซี ผ่านนะครับนี่วัดอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนนะนี่ครับแสดงว่าขานี้ไม่มีปัญหาครับนี่แสดงว่าฟิวเราตัดถูกตัดไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูไดโอดเสียไหม เบื้องต้นไม่น่าเสียนะเพื่อนนะเพราะว่ามัน วัดด้านขาบวกก่อนนะครับ บวกเข้าไปทาง เอ ซี นะครับ มองเห็นไหมครับ อ่าไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นนะสลับต้องขึ้นนะครับเพื่อนครับ จิ้มนิดนึงครับเพื่อนครับ โอ้ ไดโอดรถไปแล้วเนี่ย โอ้ ตายละ เอาไม่ไปไม่ไปผมจิ้มผิดเองครับเพื่อนนะ โอ้ต้องจิ้มแรงมากนะเพื่อนนะ นี่ครับ ตกใจนึกว่าชุดไดโอดเสียนะของใหม่นะครับ อ่าผ่านนะสลับต้องไม่ขึ้นนะเพื่อนนะสีแดงมาจิ้ม ขั้วบวกนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ เอ ซี สองฝั่งไม่ขึ้นถูกต้องนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งของขาลบนั้นเพื่อนครับ ฝั่งของขาลบ ตรงนี้นั่นเพื่อนครับมาจิ้มไปครับ ขึ้นค่านะครับค่าจะต้องไม่หนีกันนั่นเพื่อนนะเห็นไหมค่าต้องไม่หนีกันนะ นะครับ ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่นะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ค่าจะต้องไม่หนีกันมากนะครับเพื่อนครับห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสามโดยเฉลี่ยนะครับ ดี ซี ก็หากัน เอ ซี ก็หากันไม่ช็อต โอเคนะครับ ก็เช็คแค่นี้ครับเพื่อนๆครับเพราะว่าไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับพอวิ่งมาฝั่งนี้นะฝั่งนี้ ก็มีพอผ่านมาแล้วก็ ผ่านชุดตัวลดแรงดันไฟตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับ วิ่งมาจนถึงชุดไดโอดบิดแล้วก็จ่ายมาให้ค่า C C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้ก็เป็น C สี่ร้อยโวลต์แล้วครับ สีเขียวนี่ครับสี่ร้อยโวลต์แล้วมีกรองกระแสอีกนะเขาทำดีนะเนี่ย นะก็มี ไอ ซี ควบคุมแรงดันไฟด้วยนะครับนี่ครับ ก่อนที่จะผ่านมาชุดหม้อแปลงแล้วก็ออกเป็นไฟ ดี ซี ออกไปนะเพื่อนนะโอ้โหใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ออกกี่โวลต์ล่ะทีเนี้ย สามสิบหกวัตต์เนี่ยผมว่าก็น่าจะประมาณสักสามร้อยได้มั้งเนี่ยสามร้อยโวลต์เนาะ โดยเฉลี่ยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสามร้อยจริงหรือเปล่านะเพื่อนนะ ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนฟิวส์ตรงนี้ก่อนนะ หาฟิวส์มาใส่ก่อน นี่ครับเพื่อนครับ ก็ไม่ยากครับพวกฟิวส์อะไรต่างๆเพื่อนใส่เป็นฟิวส์ แก้วก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นฟิวส์เหมือนเดิมก็ได้ครับแต่ว่าการทำงานต่างกันนะ โอ้ควันเยอะ นี่ครับเพื่อนครับ ตัวนี้ผมก็ใส่เป็นฟิวส์แบบเดิมครับตัวนี้ ค่าจะสูงกว่านิดหน่อยนะเพื่อนนะเพราะว่ามันเป็น เป็นฟิวส์ที่เอามาจากชุด หม้อแปลงสี่สิบแปดโวลต์ครับ เอาละครับน่าจะ น่าจะโอเคแล้วครับเพื่อนครับ <coughs> วัดจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ได้เลยนะครับมันต้องดัง ต้องติดนะครับ ตั้งไปที่ชุดไดโอดครับ ตรงจุดนี้นั่นเพื่อนนะเนี่ย ตรงสองตรงนี้จะเป็นฟิวส์นั่นเพื่อนนะตรงนี้จะเป็นฟิวส์ครับมาวัดมาถึงนี่เลยครับเนี่ยเมื่อกี้เราวัดแล้วมันไม่ถึงไง เนี่ยครับเห็นไหม ตรงมาถึงนี่เลยนะครับถึงนี่เลยนะครับถึง เอ ซี เลยครับเห็นไหมมันจะคล่อมกันมาอยู่นะครับช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงของ หม้อแปลงนะครับเพื่อนนะหม้อแปลงที่เขาถ้าใช้ หม้อแปลงตัวนี้ครับที่เขาใช้ลด ช่วยกรองกระแสลดแรงดันนิดหน่อยนะครับตัวนี้ครับเนี่ยเสียรูปนิดหน่อยนะตัวนี้เห็นไหมเสียรูป น่าจะเกิด การโยนการกระแทกแล้วครับขนส่งเนาะ เอาละครับ มันยังไงล่ะทีนี้ <coughs> เอาวัดดูก่อนวัดไฟดูก่อนก่อนที่จะใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับเพื่อนครับ เสียบปลั๊กเลยนะอย่างนี้เลยนะ ก็ระวังนิดนึงนะเพื่อนนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ของผมก็จะทำง่ายๆอย่างนี้นะสำหรับ เอฟ ซี ซ่อมให้ให้ระวังนะครับ ทำยังไงก็ได้ safety ยังไงก็ได้ครับอย่าให้ขั้วสายไฟมันโดนกันนั้นด้วยนะ นี่ผมก็จะ เป็นในลักษณะนี้นะเห็นไหม ต้องระวังนะผมจะวัดดูว่า ไฟที่ออกตรงจุดนี้มันกี่โวลต์นั่นเพื่อนครับตรงจุดนี้นะ เสียบไฟแล้วนะครับเพื่อนครับ เช็คให้ดีนะครับอ่าหนึ่งสองสาม นะครับ เสียบแล้วนะไฟบ้านเขาแล้วนะเพื่อนก็ มันเป็นไฟ ดี ซี นะเพื่อนตั้งไว้สูงสุดเลยนะตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งพัน โวลต์นะครับเป็น ดี ซี นะครับ หนึ่งพัน โวลต์นะนี่ครับ ก็จับไปนะ เนี่ยวิ่งอยู่ที่สามร้อยยี่สิบสามโวลต์นะเพื่อนเห็นไหมครับ สามร้อยยี่สิบสามโวลต์นะครับ นะเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณในนั้นเลยนะนี่ผมถอดปลั๊กแล้วนะ ยังมีค้างอยู่ไหมอ่ามีค้างอยู่เห็นไหม ถึงบอกว่า ซี เขาเก็บประจุอยู่นะครับ นะ ให้เขาหมดก่อนนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะเราเอาสายเอาอะไรออกก็น่าจะหมดแล้ว เอาทีนี้นะเพื่อนครับ ใส่เข้าไปได้เลยครับเพื่อนครับ ยังไงล่ะ แบบไหนถอดแบบไหนก็ใส่แบบนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าด้านนี้นะครับ ต้องสอด ขั้ว เข้าไปนะครับ เวลาเพื่อนๆมันสอดยากเพื่อนก็ทำอย่างนี้ครับเพื่อนครับ นี่ครับ เอาสายรัดนี่แหละครับเพราะว่าเขาทำสายสั้นครับ ก็สอดไปตรงนี้ครับเดี๋ยวมันก็จะไปของมันเองครับ นี่ครับเพื่อนครับ มาแล้วครับเพื่อนครับ ออกแบบสายสั้นมากครับ ก็ดึงลวดออกไปครับก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับ จัดการชุดไดเวอร์ให้เข้าที่เข้าทางครับ เอาละครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ไงเพื่อนเนี่ยอย่างที่ผม mark ไว้เห็นไหม สีไหนล่ะสีแดงๆที่เรา mark ไว้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยสีแดงๆนี่ครับ สำหรับท่านที่ความจำไม่ดีอย่างผมนะครับก็ ใส่สีแดงไปหาสีแดงก่อนไม่ต้องคิดอะไรครับ ชุดไดเวอร์ผ่าน ถ้าเกิด หลอดไม่ขาดก็ต้องติดอย่างเดียวครับเพื่อนครับ ดึงนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดึง เช็คนะครับ ชัวร์แล้ว เรายึดน็อตไว้หนึ่งครับ เห็นไหมครับ อ่าเน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับช่วงนี้ครับ ให้ระวังนะครับตามหลักแล้วมันต้องใช้ได้นะเพื่อนครับ อ่ะผมจะเสียบไฟแล้วนะครับ ดูให้ดีนะครับเพื่อนครับอ่าหนึ่งสองสาม นั่นไงครับเพื่อนครับติดแล้วนะครับ นะครับ โอ้สว่างเลยทีเดียวครับเพื่อนครับ นะครับ เสร็จนะครับเป็นอันเสร็จเดี๋ยวก็ยึดน็อตนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับเพื่อนครับตอนนี้ผมก็ยึดน็อตอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับลงกาวกลับคืนนะครับ ก็ ใช้เป็นกาวร้อนนะครับตัวนี้ครับเพราะซื้อมาไม่ได้ออกไป กลางแจ้งอะไรหรอกครับแต่ถ้าเกิดใช้เป็นกลางแจ้งนะเพื่อนต้องติดเป็นกาวยางเหมือนเดิมนะครับนะครับ แต่ที่ผมดูของเขาเหมือนกาว เหมือนกาวที่เอ่อประปานะครับเรียกว่ากาวอะไรไม่รู้นะ ประมาณนั้นนะเพื่อนนะ Test test ครั้งสุดท้ายครับเพื่อนครับอ่ะหนึ่งสองสาม นะครับ ติดนะครับ อ่าพร้อมติดตั้งนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับติดตามครับสวัสดีครับ